ในเสี้ยวนาทีที่การสนทนาสิ้นสุดลง คุณเคยรู้สึกไหมว่า มีบางอย่างที่สำคัญหล่นหายไปในช่องว่างระหว่างคำพูด ความรู้สึกเย็นวาบที่ปลายนิ้ว รสขมแปร่ที่โคนลิ้น เสียงลมหายใจที่ติดขัดอยู่กลางอก ความเงียบที่กดทับลงมาบนบ่าอย่างเงียบเชียบ เศษเสี้ยวของความพ่ายแพ้ที่ลอยคว้างอยู่ในอากาศ ยินดีต้อนรับสู่ Injextion Time สรุปหนังสือ Never Split the Difference: Negotiating as if your life depended on it โดย Chris Voss และ Taras เรามักถูกสอนมาให้เชื่อว่า มนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่ใช้เหตุผล แต่ในห้องประชุมที่แสงไฟสลัว หรือเหนือโต๊ะอาหารในค่ำคืนที่ตึงเครียด เรากลับพบเพียงความไร้เหตุผลที่พุ่งพล่านอยู่ใต้ผิวหนัง ความเงียบก่อนการตอบโต้ดูเหมือนจะยาวนานกว่าปกติ ในวินาทีนั้น สมองของเราไม่ได้ประมวลผลตัวเลขหรือข้อเท็จจริง แต่มันกำลังติดอยู่ในกับดักของอารมณ์ที่มองไม่เห็น ลองจินตนาการถึงใบหน้าของคู่สนทนาที่อยู่ตรงข้าม ดวงตาที่จ้องมองมานั้นอาจไม่ได้สะท้อนความจริงใจเสมอไป เข็มนาฬิกาบนผนังเดินไปอย่างเชื่องช้าจนได้ยินเสียงกลไก จังหวะที่หัวใจเต้นกระทบซี่โครง บอกเราว่าการต่อสู้เพิ่งเริ่มต้น ไม่ใช่การต่อสู้ด้วยพละกำลัง แต่เป็นการต่อสู้ด้วยความเข้าใจ ในความเงียบนั้น มีกลไกทางจิตวิทยานับร้อยกำลังทำงาน เราพยายามจะนึกหาเหตุผลมาสนับสนุนความต้องการของตัวเอง แต่บ่อยครั้งที่คำพูดที่สมเหตุสมผลที่สุดกลับถูกเมินเฉย ความรู้สึกไม่ยุติธรรมเริ่มก่อตัวขึ้นเหมือนเมฆฝนที่ตั้งเขา ความสั่นสะเทือนเล็กๆ ในมุมปากของอีกฝ่าย บอกใบ้ถึงบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ เขากำลังตัดสินใจด้วยสัญชาตญาณไม่ใช่ด้วยตรรกะ มนุษย์มักตอบสนองต่อความกลัวและความสูญเสียก่อนผลประโยชน์เสมอ เสียงในหัวของเรามักจะดังกว่าเสียงที่เปล่งออกมาจริง ๆ เราเฝ้าคิดถึงคำตอบที่สมบูรณ์แบบหลังจากการสนทนาจบไปแล้วหลายชั่วโมง ความเงียบในรถระหว่างทางกลับบ้านเต็มไปด้วยเสียงสะท้อนของความเสียใจ ทำไมเราถึงไม่พูดคำนั้นออกไป ทำไมเราถึงยอมรับข้อเสนอที่เรารู้อยู่เต็มอกว่ามันไม่ยุติธรรม ช่องว่างระหว่างความต้องการและความเป็นจริงดูเหมือนจะกว้างขึ้นเรื่อยๆ ท่ามกลางความสับสน การรับฟังอย่างลึกซึ้งคือแสงสว่างเพียงหนึ่งเดียว มันไม่ใช่แค่ได้ยินเสียงที่พ้นผ่านริมฝีปากออกมา แต่มันคือการได้ยินความรู้สึกที่สั่นไหวอยู่ในน้ำเสียงนั้น การหยุดพูดเพื่อให้อีกฝ่ายได้เติมเต็มความว่างเปล่าด้วยความลับของเขา มือที่ประสานกันอยู่บนโต๊ะเริ่มคลายออกอย่างช้าๆ เมื่อเขารู้สึกว่ามีใครสักคนกำลังฟังอย่างแท้จริง ลองนึกถึงพนักงานเสิร์ฟที่ทวนรายการอาหารของคุณอย่างใจเย็น ชีสเบอร์เกอร์ไม่ใส่หอมนะครับ เสียงของเขาราบเรียบแต่มั่นคง มันคือการสะท้อนภาพหรือ mirroring ความรู้สึกปลอดภัยเริ่มแทรกซึมเข้ามาในใจโดยไม่รู้ตัว เราเริ่มเชื่อใจคนที่พูดภาษาเดียวกับเรา หรือคนที่ทวนคำพูดของเรา มันคือความเชื่อมโยงที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังอย่างประหลาดใจ ในห้องที่เคยเต็มไปด้วยความกดดัน การ mirroring เปลี่ยนบรรยากาศให้นุ่มนวลลงอย่างน่าเชื่อ เมื่อคุณทวนคำสุดท้ายของเขาออกมาอย่างแผ่วเบา เขาจะหยุดคิดชั่วครู่ ดวงตาจะหรี่ลงเล็กน้อย ความเงียบที่ตามมาหลังจากการ mirroring คือพื้นที่แห่งการเปิดเผย เขาจะเริ่มอธิบายมากขึ้น เริ่มบอกความลับที่เขาไม่ได้ตั้งใจจะบอก มันคือจังหวะที่กำแพงแห่งความระแวงค่อยๆ ทลายลงทีละก้อน น้ำเสียงคือเครื่องดนตรีที่ทรงอิทธิพลที่สุดในการเจรจา ลองนึกถึงเสียงดีเจรายการวิทยุตอนดึกที่ทุ้มต่ำและนุ่มนวล มันไม่ใช่เสียงที่ออกคำสั่ง แต่มันคือเสียงที่โอบอุ้มความกังวล จังหวะการพูดที่ช้าลงทำให้ความโกรธของอีกฝ่ายมอดดับลงได้ทันที มันคือเสียงที่บอกว่าทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุม ในขณะที่ยังคงทิ้งพื้นที่ให้คนข้างๆ ได้หายใจ เปรียบเทียบกับเสียงที่สดใสและขี้เล่นในยามเช้า เสียงที่สวมรอยยิ้มไว้ข้างในแม้จะมองไม่เห็นด้วยตา เมื่อเราพูดพร้อมกับรอยยิ้ม เส้นเสียงจะเปลี่ยนรูปทรงไปเล็กน้อย แรงสั่นสะเทือนที่ส่งออกไปจะสร้างความรู้สึกอยากร่วมมือ ความอบอุ่นที่แฝงอยู่ในคลื่นเสียงนั้น สามารถละลายน้ำแข็งในใจได้ ก่อนที่คำพูดแรกจะหลุดลอยออกจากปาก ความรู้สึกก็ได้เดินทางไปถึงก่อนแล้ว ลองสังเกตช่วงเวลาก่อนที่เราจะเปล่งเสียงออกมา กล้ามเนื้อรอบลำคอที่เกร็งตัว การกักเก็บลมหายใจไว้ในปอด และเมื่อเสียงนั้นหลุดลอยออกไปในอากาศ มันทิ้งระลอกคลื่นไว้นั้น น้ำเสียงที่นุ่มนวลเหมือนการลูบไล้บาดแผลที่มองไม่เห็น มันทำให้คู่สนทนารู้สึกว่า เขาไม่จำเป็นต้องป้องกันตัวอีกต่อไป ความปลอดภัยนี่เองเป็นรากฐานของชัยชนะที่ยั่งยืน ความเห็นอกเห็นใจเชิงยุทธศาสตร์ หรือ tactical empathy คือการสวมจิตวิญญาณของผู้อื่น มันไม่ใช่การสงสาร แต่มันคือการเข้าใจกลไกที่ขับเคลื่อนเขาอยู่ มองดูรอยยิ้มบนหน้าผากของหัวหน้า ในขณะที่เขาปฏิเสธคำขอขึ้นเงินเดือน เขากำลังกลัวอะไรอยู่ เขากำลังถูกกดดันจากที่ไหน การมองเห็นเบื้องหลังของคำปฏิเสธ คือการกุมอำนาจที่แท้จริง มันคือการอ่านใจผ่านความรู้สึกที่ไม่ได้ถูกเรียบเรียงเป็นคำพูด การใช้ป้ายกำกับหรือ labeling คือการมอบชื่อให้กับปีศาจที่อยู่ในใจเขา ดูเหมือนว่าคุณกำลังกังวลเรื่องงบประมาณในไตรมาสหน้านะครับ เมื่ออารมณ์ถูกระบุชื่อ ความรุนแรงของมันจะลดน้อยลงทันที เขาจะหยุดชะงักเพื่อพิจารณาความรู้สึกนั้น ความเงียบที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคือความเงียบที่ทรงพลังที่สุด มันคือการรอคอยให้อีกฝ่ายยอมรับความจริงที่ซ่อนอยู่ ในห้องที่ปิดตายด้วยคำว่าไม่มีงบประมาณ การใช้ป้ายกำกับทำให้ประโยคนั้นดูเบาบางลงเหมือนหมอกควัน เมื่อเขาได้ยินคำว่า ดูเหมือนว่าคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ยุติธรรม ความโกรธที่เคยพุ่งพล่านจะเปลี่ยนเป็นความรู้สึกที่ถูกรับรู้ เขาสูดลมหายใจยาว ขยับท่านั่งและเริ่มเล่าปัญหาที่แท้จริง นั่นคือวินาทีที่การเจรจาที่แท้จริงเริ่มต้น เรามักจะวิ่งหนีคำว่า no เพราะมันเหมือนการปิดประตูใส่หน้า แต่สำหรับนักเจรจาผู้เชี่ยวชาญ no คือจุดเริ่มต้นของการเดินทาง มันคือคำที่ให้ความรู้สึกปลอดภัยและมีอำนาจแก่ผู้พูด เมื่อเราอนุญาตให้เขาพูดคำว่า no เรากำลังมอบอิสรภาพให้เขา และความอิสระนี่เองที่ทำให้เขาเต็มใจจะฟังเรามากขึ้น ช่องว่างที่เกิดจากคำว่า no คือพื้นที่ให้เราได้ปรับทิศทางใหม่ได้ จงเปลี่ยนคำถามที่เคยหวังคำตอบว่า yes ให้กลายเป็นคำถามที่ชวนให้เขาตอบว่า no คุณไม่พอใจในผลงานของผมหรือเปล่าครับ แทนที่จะบีบคั้น เขาจะรู้สึกว่าเขายังเป็นเจ้าของสถานการณ์ คำตอบของเขาจะเปิดเผยความจริงที่ลึกซึ้งกว่าการตกลงที่จอมปลอม ความนิ่งสงบหลังจากการตอบว่า no คือจังหวะที่เราจะเริ่มวางหมากใหม่ได้ โดยที่เขาไม่รู้สึกว่ากำลังถูกต้อนเข้ามุม ความขัดแย้งไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือโอกาสในการค้นพบความต้องการที่แท้จริง เมื่อความสุภาพจอมปลอมพังทลายลง ตัวตนที่แท้จริงจะปรากฏออกมา แรงปะทะทางอารมณ์คือพลังงานที่เราสามารถนำมาปรับใช้ได้ ในความตึงเครียดนั้น มีความจริงซ่อนอยู่เสมอ จงขอบคุณคำปฏิเสธที่ทำให้เราไม่ต้องเดินหลงทางอยู่ในความลวง และใช้มันเป็นบันไดเพื่อก้าวไปสู่ความตกลงที่มีความหมาย กาลเวลาคืออาวุธที่ไร้รูปร่างแต่น่าเกรงเขมที่สุด deadline ที่ถูกกำหนดขึ้นมักจะสร้างความลนลานจนขาดสติ เราเห็นคนตัดสินใจผิดพลาดเพราะความกลัวที่จะสูญเสียในอนาคต จงเรียนรู้ที่จะนิ่งสงบในขณะที่นาฬิกาทรายกำลังไหลจนหมด ความนิ่งของคุณจะสร้างแรงกดดันกลับไปหาอีกฝ่ายอย่างมหาศาล ผู้ที่กุมความลับของเวลาคือผู้ที่กำหนดทิศทางของการพูดคุย ความรู้สึกถึงความยุติธรรมเป็นความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ คำว่าแฟร์หรือยุติธรรม มีพลังอำนาจที่สั่นคลอนหัวใจได้ เมื่อเราบอกว่า ผมแค่อยากได้สิ่งที่ยุติธรรมสำหรับเราทั้งสองฝ่าย มันคือการดึงเขาเข้าสู่สนามรบทางศีลธรรม ความอึดอัดใจจะเกิดขึ้นหากเขาพยายามจะเอาเปรียบเรา นั่นคือดีนายในการใช้ความนิ่งเพื่อรอให้เขายอมถอยออกมาหนึ่งก้าว ความพึงพอใจที่ถูกชะลอออกไป คือรางวัลของผู้ที่อดทน การไม่รีบเร้นที่จะปิดดีลทำให้เราเห็นรอยปริแตกของข้อตกลงได้ชัดเจนขึ้น อากาศที่ผ่านเข้าออกปอดอย่างช้าๆในช่วงวิกฤต คือเครื่องยืนยันว่าเรายังมีอำนาจเหนือสถานการณ์ จงใช้ความยุติธรรมเป็นเข็มทิศ และใช้เวลาเป็นลมใต้ปีก เพื่อพาการเจรจาไปสู่จุดที่ทุกคนได้รับสิ่งที่คู่ควร หงส์ดำหรือ Black Swan คือสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะได้เจอ มันคือข้อมูลที่ซ่อนเร้น ข้อมูลที่สามารถพลิกเกมได้ในพริบตา ในทุกการสื่อสาร มีสิ่งที่เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้ หรือ unknown unknowns จงเป็นเหมือนนักล่าที่เงียบเชียบ คอยสังเกตสัญญาณเล็กๆ ที่หลุดออกมา แววตาที่สั่นไหว การขยับมือที่ผิดปกติ หรือคำพูดที่ดูไม่สลักสำคัญ สิ่งเหล่านี้อาจเป็นกุญแจสำคัญที่เปิดประตูสู่การชัยชนะ เมื่อคุณพบหงส์ดำตัวนั้นแล้ว อำนาจต่อรองจะกลับมาอยู่ในมือคุณ ไม่ว่าจะเป็นอำนาจเชิงบวกที่ทำให้ฝันของเขาเป็นจริง หรืออำนาจเชิงลบที่กระตุกความกลัวในใจเขาออกมา จงใช้มันด้วยความระมัดระวังเหมือนใช้ดาบคมกริบ เพราะแรงจูงใจที่แท้จริงของคนเรา มักจะซ่อนอยู่ใต้ชั้นของเหตุผลนับพัน และเมื่อคุณสัมผัสมันได้ การเจรจาก็จะสิ้นสุดลงอย่างสง่างาม ในความเงียบหลังพายุคำพูดได้สงบลง คุณจะพบว่าชัยชนะที่แท้จริงไม่ใช่การทำให้อีกฝ่ายพ่ายแพ้ แต่คือการทำให้เขาเดินจากไปพร้อมกับความรู้สึกที่ถูกเข้าใจอย่างลึกซึ้งที่สุด คุณพร้อมหรือยังที่จะฟังเสียงความเงียบที่อยู่